สวัสดีค่ะ โดยภาพรวมวันนี้ประเทศไทยก็ยังมีฝนเพิ่มมากขึ้นจากเมื่อวานนี้นะคะ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้จะมีฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ด้านฝั่งอันดามันค่ะ โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนี้นะคะ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก สาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคะ ยังคงมีร่องมรสุมหรือว่าแนวของเมฆฝนพาดผ่านที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน เข้าไปหาหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝน ซึ่งปกคลุมอยู่ที่บริเวณประเทศเวียดนามและลาวตอนบนนะคะ ประกอบกับช่วงนี้กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งพัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยก็ยังคงมีกำลังแรงค่ะ ก็ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ ด้านฝั่งอันดามันนะคะ ระยะนี้ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมกันไปด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมทั้งในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนช่วงนี้ก็มีกำลังแรงนะคะ โดยทางด้านฝั่งอันดามันนี้ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันจันทร์นะคะ กลุ่มเมฆฝนในบริเวณทะเลจีนใต้นี้ก็จะทวีกำลังแรงขึ้นนะคะ แล้วก็จะเคลื่อนตัวเข้าไปปกคลุมอยู่ที่บริเวณอ่าวตังเกียค่ะ ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่ในบริเวณอ่าวเบงกอลนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะทวีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ จะยังคงมีกำลังแรงต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์นี้ค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและเรือเล็กในทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายนนี้นะคะ กลับมาดูภาพรวมของสภาพอากาศระหว่างคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันค่ะ บริเวณที่มีฝนมากที่สุดนะคะ ยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้ ด้านฝั่งอันดามันมีฝนตกหนัก 70% ของพื้นที่ รองลงมาก็คือบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก 60% ของพื้นที่ค่ะ ปิดท้ายก็คือบริเวณภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทยนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ โดยที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณตั้งแต่จังหวัดเชียงรายพะเยาน่านเพชรบูรณ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่ลำปางลำพูนตากแม่ฮ่องสอนและที่เชียงใหม่ค่ะ อุณหภูมิระหว่าง 22-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ที่บริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีและศรีสะเกษอุณหภูมิระหว่าง 22-32 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อกันที่ภาคกลางช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองที่บริเวณจังหวัดสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีชัยนาทอุทัยธานีกาญจนบุรีนครปฐมกรุงเทพปริมณฑลราชบุรีและที่สมุทรสงครามนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคกลางอยู่ที่ระหว่าง 22-34 องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลจะมีฝน 60% ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง 25-35 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อกันที่ภาคตะวันออกระยะนี้มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิระหว่าง 23-32 องศาเซลเซียสทะเลนั้นมีคลื่นสูง 2 เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ปิดท้ายภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและที่สงขลานะคะนอกจากนี้ก็ยังมีฝนตกหนักทางด้านฝั่งอันดามันที่จังหวัดระนองพังงาและก็ที่ภูเก็ตอุณหภูมิระหว่าง 21-34 องศาเซลเซียสนะคะด้านฝั่งอ่าวไทยนี่ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนทางด้านฝั่งอันดามันนะคะบริเวณตอนบนจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงมานะคะก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับผู้ที่มักจะมีอาการป่วยเป็นไข้หวัดในช่วงหน้าฝนนะคะขอแนะนำให้ทดลองใช้หอมหัวใหญ่ป้องกันไข้หวัดและยังส่งผลดีสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานและความดันด้วยค่ะ หอมหัวใหญ่เป็นผักที่มีสารอาหารมากชนิดหนึ่งนะคะช่วยลดคอเลสเตอรอลความดันโลหิตสูงและระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะหอมหัวใหญ่ยังมีสารที่สามารถจะต่อต้านแบคทีเรียได้ค่ะ เวลาที่เป็นไข้หวัดนะคะการรับประทานหอมหัวใหญ่จะช่วยให้จมูกโล่งหายจากอาการหวัดได้เร็วขึ้นค่ะส่วนวิธีการเลือกซื้อนะคะให้เลือกซื้อผลที่มีเนื้อสีขาวน้ำหนักมากกลมใหญ่เพราะว่าจะให้น้ำเยอะค่ะ สำหรับข้อควรระวังก็คือห้ามรับประทานในขณะที่ท้องว่างนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เยื่อบุกระเพาะนั้นระคายเคืองได้ค่ะและกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ